มื้อนี้ มาเบิ่งไร่นาตัวเก่าครับ ไร่ที่ ซักโล่งนะครับไร่นะไร่มันแห้ง นะครับ แต่ว่าฝนตกมา สามมื้อซ้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลุยเข้าไปเบิ่ง นะครับ คิดว่าน้ำน่าสิ ขึ้นมาพอสมควรนะครับ มันฝนตกแห้งแต่มื้อที่แรกนะครับ มื้อหลังก็ธรรมดานี่ครับตรง ตรงที่ไม้ล้มนะครับ เอายางไปหอดพุ่นนะครับแต่ก่อน นี่ ไม้ใหญ่ล้ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งพุ่นเลย ไปเบิ่งให้ ให้หน้าซักโลงนะครับ เมื่อฝนตก สามมือซ้อนนะครับ แห้งมือแรกมือสองมือสามนี่ธรรมดานะครับ อือ ตรงนี้ แห้งๆนี่นะครับแห้งๆก็เริ่มซุ่มแล้ว เพราะมันสามมือ เริ่มค้างน้ำแจแล้ว เดี๋ยวเราย่างลัดไป มีหมองไปได้บ่เนาะ นะครับหมองเก่าเฮา แต่ต้นอะล่างนะครับหมองซักโลง มีน้ำบ่ เออมื้อนี้ก็ เปิดไมค์สุดนะครับ เปิดรับเสียงดังสุดนะครับ เพราะว่าหลายคลิป หลายคลิป เสียงอยากคอยแน่นะครับ หลายขึ้นบ่ ก็ ก็บ่ได้หลายแห้งปานใดครับก็หลายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับ นี่ เราก็ยังเห็น เอ่อ เป็นดิน นะครับน้ำก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย โอ้ยดอกหยัง สวยแท้ ครับ นั่นมองซักลงเฮา มีน้ำเข้าไปเกือบถึงครับ ก็เริ่มเขียวขึ้นมานะครับ กามาที่แรกอยากเหลืองแน่ตอนนี้ เริ่มตั้งโตแล้วครับ โอเคครับน้ำไหลขึ้นมาแล้ว นี่คือ ฝนตกสามมือนะครับ โอ้ ดอกอันนี้สิมีอีกป่ะนี่ กำลัง ใส่ละ ใส่ละโอ้นี่ อืม สวยดีครับดอกนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกไฮหนึ่งครับไฮนั้นมีปัญหา หอยเชอรี่จักหน่อย เดี๋ยวเราเบิ่งนี่ใกล้ๆ โอ้ เพิ่มขึ้นมาหลายครับ ถ้าตรงนี้นะ เอาเฉพาะโพดนี่ ไต่ห่ม มันก็ยังขึ้นมาอีกอยู่ครับ นี่วัน วันพฤหัสนะครับ ก็ยังขึ้นมาอีก อาจจะมื้อนี้ความจริงมื้อที่สี่นี่ก็ตกมาแล้วครับแต่ว่าบ่แห้งว่าหั่น ดินมาหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ซ้ำนี่นะสิพอใส่ครับ แต่ว่าถ้าตกมาอีกเขาก็จะมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เอาไปเบิ่งให้ ให้น้ำบ่ขาดครับบาดนี้ แต่ว่าเราไปเบิ่งน้องสาก่อนบ่ น้ำมันเต็มแห้งมันอาจสิ ไหลออกให้หน้าตรงทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ถ้าย่างไปบ่ฮอดบ่ครับ น้องสาถ้ามันเต็มแล้วมันสิออกให้หน้านะครับ ปีกายนี่เห็นออกนะครับปีนี้บ่ทันออก ไป ลุยลุยลุย นะ แจมองนี้นะครับบ่มีเขา เห็นน้ำ สมบูรณ์แล้วครับจอน โดยเฉพาะน้ำน้องสานี่ครับ มันสิมีท่อออกอยู่ท่อหนึ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เลยต้นไม้ไป โอ้โห นกยัง มีอีกานะบ่ นะครับนกตัวใหญ่อยู่หัน ไปเร็วนิดนึงครับ พี่ นั่นครับมีเสียง มีเสียงน้ำหยดแสดงว่าออกนี่ครับนี่ ท่อออก ก็สิลงพี่โอ้ยน้ำเล็บแมว นี่ครับ ออกนี่ก็สิปลายมาซ้ออยู่นี่ครับบ่ฮู้ว่าเข้าไปได้บ่ เดี๋ยวลอง ลองมุดเข้าไปเบิ่ง อ้าย น้ำเล็บแมวเกาะ มาปี ปีไก่นะครับ มีปลามาอยู่นี่ มันขึ้นมานี่ ปีนี้บ่ทันเห็นครับมันไหลบ่แห้ง แสดงว่าน้ำเต็มแห้งครับ สามมือ ลงไปนี่ก็เป็นไฮสุดท้ายนะครับ นี่คือปรับเสียงใหม่ สุดนะครับ โอ้ย พูดอะ เฮ็ดหูหนู โลเนี่ย จ้า อะไรนะ จ้ะ วาย ยังไม่ได้นอนเลยน้ำใสยังไม่นอนใช่ไหม น้ำใสนอนก่อน โอ้ย ยังไม่น้ำอิงยังเรียนอยู่ อ่ะแค่นี้ก่อนนะ เออแค่นี้ก่อนนะ อืม น้ำเต็มอีหลีครับ หล่นน้องสาโอ้ยน้ำเล็บแมวโอ้ปิมปิมออกมาพี่เลยครับ นี่ เห็นมาหอดทางยัง โอ้ ดีว่าที่โคตรลงนะครับ มันลงไปน้องสา กระทาตอนนำรถก็อาจจะ เอาออกนะครับ สามมือซ้อนอ่ะ ยังไหลออกท่อนี่นะครับ นี่ครับหอย หอยโคนจากมือนะ มันหักเลยครับเป็นโกน มันผุ ลมพัดมา ก็ได้ไปถาม อ่า พี่น้องทาง ต่างอำเภอนะครับ เคยไปเฮ็ดงานทางพุ่น ถาม เรื่องข้าวเรื่องน้ำแล้วก็ว่า มันก็บ่งามแล้วก็ไปดำใหม่ พอดำใหม่แล้วถืกหอยว่าซั่น หอยเชอรี่ลงครับ ปราบบ่ได้หอยเชอรี่ ข้าวเสียหายเบิดว่าซั่น นะครับ เอ่อก็เลย อยากไปเบิ่งว่ามัน สร้างความเสียหายหรือยังนะครับอยู่หน้า อยู่ตรงนี้นะครับ หม่องใดมันเข้าคักๆนี่ ยังแต่ตอก็สิบ่ยังนะครับ คิดว่าเสียงน่าสิชัดชัดเจนนะครับ เสียงน่าสิชัดเจน เพราะว่าเปิดสุด แต่ว่าก็บ่บ่ฮู้นะครับ <laughs> ลองเบิ่ง ถ้าเสียง เปิดเสียงเต็มยามใดเสียง เสียงแทรกก็สิเข้ามาหลายนะครับ ถ้ามีเสียงรอบๆมันมันก็สิเข้ามาหลายตาม พูดนะพวกเมา เห็นไหม เริ่มดำแล้วครับเปลี่ยนสีละแดงม่วง เข้มๆแล้ว เริ่มล้นแล้วพร้อม มาหอดแล้วครับ หน้าที่เขาเห็น เห็นเอ่อไข่หอยเชอรี่นะครับ นั่นโอ้ยังอยู่อยู่ ยังเป็นหอยคือเก่านะครับ ยังเป็นไข่คือเก่า พูดครับ พูดนะ เริ่มเป็นหน่วยแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเห็นบ่ โอ้นั่นตรงกลางครับ นั่น ทั้งพี่ก็เห็น เห็นมีนะครับ น้ำบ่ได้ขาดนะครับให้นี่ เอ่อ โอเค ตัวนี้ซองบ่เห็น นะครับซูมแล้วมันบังพอดี อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าใส่ปุ๋ยครับ นัดกันใส่ปุ๋ย นะครับก็สิได้เก็บเอาไข่ ถ้าเห็นไข่ก็สิได้เอาออกนำโอ้นี่ใกล้ๆจังซี่เลย นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ จังซี่เลย อ่ะบ่อยากก้มนะครับของสิเหี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งอีกครับเริ่มเห็นหลายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ บ่ได้หลายแฮงปานใดนะครับเท่าที่เห็น เท่าที่มองเห็นนี่สาม สามหม่องนะครับ อาจสิบ่ บ่ทันระบาดคัก เขาแตกกอแล้วครับเริ่มแตกกอ เอาเย็นๆจักบาท มีลมจักหน่อยครับช่วง บ่ายโมงนะครับบ่ายกว่าๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าน้ำเต็มๆแบบนี้มันไหลลงสาแห้งบ่นะครับ เราสิค่อยไปนะครับเพราะว่า สิเห็น ถ้ามันมีปลานะครับเราสิได้เห็นเนาะ ปลาคออยู่หั่น มีแต่ปลาน้อยครับ ตอนนี้เห็นแต่ปลาน้อยอยู่ใกล้ๆท่อ ปลาลูกคอก นั่นครับไปเป็นหมู่ โอ้ย น้ำเต็ม จนฮอดปากท่อเลยครับ น้ำขึ้นสูงแฮงในสามมื้อนี้ นะครับพูด โอเค แต่ว่าขึ้นแห้ง น้องสา น้ำหลายๆจังซี่นะครับให้นั่น ให้ซักลงเฮาก็บ่ ก็บ่ได้ทั่วนะครับ โอเคครับ ลาไปครับ ลาไปกับน้ำโอ้ยมือลมซะ บ่เห็น มีแต่สิมื่น มื้อนั้นมีนก มีนกเป็ดหลงสองตัวนะครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่เห็น โอเคครับลาไปกับน้องสาใหญ่นี่แหละครับ สวัสดีครับ